สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา test ตัวมิกเซอร์จิ๋วตัวนี้นะครับผมเป็น funny f-4a นะครับ เผื่อมีพี่ๆนาๆท่านใดสนใจอยากได้นะครับผม เป็น mix ที่ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและก็ไฟรถนะครับผมขนาดกระทัดรัดนะครับผมเล็กนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมา test กับเครื่องเสียงกลางแจ้งให้ดูนะครับว่าคุณสมบัติสามารถขับได้ไหมนะครับผมก็ต่อไปที่ power amp แหละครับ ผมต่อตรงไปที่ power amp เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะฟังก์ชันของ mix จิ๋วตัวนี้นะครับผม ข้างบนก็จะเป็น ตัว รับสัญญาณไมค์นะครับผมเป็นแจ็คXLR และก็แจ็ค phone สามารถเสียบได้ด้วยกันเลยนะครับตัวนี้มันมีอยู่2 channel นะครับ channel 1 และก็ channel 2 นะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็เป็น REC นะครับก็น่าจะไปที่บันทึกเสียงนะครับผมก็จะนำสายสัญญาณตัวนี้มาเสียบที่ช่องนี้ แล้วก็ไปอุปกรณ์บันทึกเสียงได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Line In นะครับผม ก็มีแจ็คขาวแดงและก็เป็นแบบแจ็ค phone แล้วก็สามารถเข้าได้นะต่อมาจากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเป็นโทรศัพท์ก็เอาเสียงเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น main หลักนะครับผม main หลักที่จะต่อไปที่ power amp โดยตรงหรือ เป็นพวก EQ หรือว่า cross นะแล้วค่อยไปที่ power amp นะครับแต่คลิปนี้ผมต่อไปที่ power amp เลยนะครับผม ผมอยากจะ test ดูเหมือนกันนะครับว่า mix ตัวนี้นะครับผมคุณสมบัติจะเป็นยังไงนะครับผมสามารถขับได้ไหมนะครับคลิปนี้ผมจะ test กับ ตู้ลำโพง 18 นิ้ว 2 ใบ และก็กลางแหลม 12 นิ้ว 2 ใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันน่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็มีบลูทูธนะครับผมบลูทูธแล้วก็ไลน์นะครับ ถ้าเราใช้บลูทูธเราก็กดตรงนี้ ถ้าเราใช้ไลน์ก็หมายถึงว่าเราเอาเสียงเข้าตรงนี้นะ ตัวนี้ผมจะใช้บลูทูธก็มี USB นะครับ ก็เล่นได้นะ ตัวนี้ก็มีช่องเสียบหูฟังนะครับ ตัวนี้เป็น volume หูฟัง ตัวนี้เป็น delay reply นะครับ เอาไว้ปรับเสียงไมค์นะครับ ตัวนี้เป็น main หลักนะครับผม volume main หลัก ส่วนข้างบนก็จะเป็น gain นะครับผม gain แต่ละ channel นะครับตัวนี้ก็เป็น volume ข้างล่างนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ mix จิ๋วตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 1,090 บาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆนาๆท่านใดสนใจก็โทรสั่งซื้อได้นะครับผมที่ 065-336-4269 นะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อของผมนะครับ นี่ผมจะต่อ ออกจาก main LR นะครับผมแล้วก็ มาเข้าที่ หลัง power amp เลยนะครับ แล้วก็ออกไปที่ลำโพงนะ ตัวนี้จะให้ขับเป็นเบส ตัวนี้จะให้ขับเป็นกลางแหลมนะครับ ลองดูนะครับว่า คุณสมบัติของ มิกจิ๋วตัวนี้นะครับผมน้ำเสียงจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวมา test กันเลยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมก็เชื่อมต่อบลูทูธเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะ test เสียงให้พี่ๆน้าๆได้ดูเลยนะครับผมก็ต่อออกจาก มิกเลยนะครับเข้าที่ power amp นะครับผมใช้แอมตัวนี้นะครับก็ขับเบส18 นิ้ว 2 ใบออกกลางแหลม 12 นิ้ว 2 ใบนะครับโอเค เดี๋ยวลอง test เสียงกันเลยนะครับผม ก็ถ้าจะให้ดีก็ต้องใส่หูฟังด้วยนะครับเผื่อจะได้ยินเสียง ความถี่ต่ำๆนะครับผม
บางที่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วและบ้านน้องนางนั้นหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง อ้อน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านที่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วและบ้านน้องนางนั้นหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
ตัวนี้ก็เป็นปรับเสียงกลางแหลมนะครับ
น้องมีผู้บ่าวยัง
ตัวนี้ปรับเบสนะครับผมปรับได้
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างอากาศมันหนาวก็ห่มผ้าไม่ใช่ห้าคนก็พี่เองก็รู้ว่าหนูนั้นเหงาพี่เองก็แค่อยากจะเข้าไปปลอบแต่ว่าหนูก็ไม่สนใจพี่เลยพี่เองก็เศร้าเลยอ๋อ ดึกๆอากาศมันหนาวแล้วพี่ก็เป็นห่วงหนูไปถึงตอนเช้าเลยแต่ถ้าไม่ชอบก็อย่าหลอกให้รักพี่เป็นคนนะไม่ใช่ที่พักเป็นที่รักก็คงไม่ได้งั้นพี่จะอยู่ห่างๆตรงนี้คอยเป็นห่วงเธอนะคนดีอากาศเริ่มหนาวขึ้นมาทุกทีดูแลตัวเองดีๆเนาะบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วและบ้านน้องนางนั้นหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยัง
ครับก็เป็นเสียงที่ได้จากมิกเซอร์ Funny F4A ตัวนี้นะครับผมเป็นมิกเซอร์จิ๋วนะครับผมจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะครับสำหรับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ
ตอนนี้นานแล้วเราบ้านน้องนางนั้นหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างอากาศมันหนาวเอาห่มเราพาไม่ใช่นะห้าคนแล้วก็พี่เองก็รู้ว่าหนูนั้นเหงาพี่เองก็แค่อยากจะเข้าไปปลอบแต่วันหนูก็ไม่สนใจพี่เลยพี่เองก็เศร้าเลยอ๋อ ดึกๆอากาศมันหนาวแล้วพี่ก็เป็นละห่วงหนูและไปถึงตอนเช้าเลย
นะครับผมก็เป็นเสียงที่ได้จากมิกเซอร์จิ๋วตัวนี้นะครับ โดย ใช้ต่อพ่วง power amp แล้วก็ไปขับเบส 18 นิ้ว 2 ใบ แล้วก็ ตู้กลางแหลม 12 นิ้ว 2 ใบนะครับผมโอ้ถือว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พี่ๆนาๆท่านใดสนใจก็โทรสั่งซื้อได้นะครับที่ 065-336-4269 นะครับผมสำหรับมิกเซอร์จิ๋วตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,090 บาทนะครับรวมค่าส่งและก็ค่าเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยนะครับผม 1,090 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ